วันนี้จะเป็นเรื่องของชีวิตสมรสนะครับ มีใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างครับ บางคนก็อาจจะยังไม่สมรส บางคนสมรสแล้วนะฮะ บางคนก็เฉยๆชาๆนะฮะ แต่ถ้าเป็นพระวจนะของพระเจ้า ยังไงก็ดีนะฮะ อย่างน้อยเรายังให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ เอเมนไหมฮะ ผมอยากจะให้ทุกท่านเปิดมาที่เอเฟซัสนะฮะ บทที่ ห้า ข้อที่ สามสิบเอ็ด และ สามสิบสอง อัครทูตเปาโลได้พูดถึงบทบาทของสามีและภรรยา และเมื่อท่านได้พูดถึงแล้วเนี่ย ท่านอ้างกลับไปในปฐมกาล น้ำพระทัยของพระเจ้าที่แท้จริงอยู่ที่ไหนฮะ เราจะพบได้ก็คือในปฐมกาลนั่นเองในสวนเอเดน ไม่ว่าเราอยากจะรู้ เอ๊ะ พระเจ้ามีน้ำพระทัยให้เราหายโรคไหม ไปดูที่ไหน ไปดูที่สวนเอเดน พระเจ้าไม่ได้สร้างโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมานะครับ และพระคัมภีร์ก็พูดถึงเรื่องของสิ่งต่างๆที่พระเจ้าจัดเตรียมอย่างครบบริบูรณ์ก็อยู่ที่สวนเอเดน คุณอยากจะกินกล้วยหนึ่งผล หนึ่งหวี สิบหวี <laughs> คุณ คุณอยากจะกินเท่าไหร่ก็กินนะฮะ และนั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้า ก่อนที่บาปจะเข้ามาแปดเปื้อนในโลกใบนี้ นั่นแหละคือน้ำพระทัยของพระเจ้า และเราก็ได้เห็นว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างชายและหญิงขึ้นมา พระองค์ทรงสร้างอาดัมกับเอวา ไม่ใช่อาดัมกับสตีฟนะฮะ อาดัมกับอีฟนะฮะ ดังนั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชายหนึ่ง หญิงหนึ่งนะฮะ บางคนอาจจะบอกว่า แต่ฉันคือหญิงที่อยู่ในร่างชาย คือพระเจ้าไม่ได้แบบ อุ๊ปส์ เราทำผิดพลาด เราใส่ผิด <laughs> ผิดเข้าไป อันนั้นไม่ได้มาจากพระคัมภีร์ แต่มาจากคำที่คนมักจะพูดกัน ฉันคือหญิงในร่างชาย หรือฉันคือชายในร่างหญิง ไม่มีในพระคัมภีร์ สิ่งใดที่พระคัมภีร์บอกถูกต้องก็คือถูกต้อง สิ่งใดที่พระคัมภีร์บอกไม่ถูกต้อง เราไม่มีหน้าที่ที่จะมองข้ามพระคัมภีร์แล้วยกความคิดเห็นของคนในยุคนี้ขึ้นสูงเหนือกว่าพระวจนะของพระเจ้า ถ้ามันถึงจุดหนึ่งที่สังคมเนี่ยยกเรื่องของการคดโกงกันเหนือความสุจริต แล้วเราจะทำยังไงฮะ เพื่อเอาอกเอาใจคนในสังคมเราก็ต้องอืมเราก็ต้องเป็นแบบนั้นด้วย พระวจนะไม่ได้แบบเคร่งครัดอะไรขนาดนั้นหรอก เราจะทำแบบนั้นไหมฮะ เราต้องยกพระวจนะเหนือความคิดเห็นของทุกคน เอเมนไหมฮะ สิ่งที่พระคัมภีร์บอกว่าผิด ต่อให้คนในโลกนี้ เขาจัดขบวนเดินแล้วบอกมันถูก มันก็ผิดอยู่ดี เอเมนไหม ดังนั้นในเอเฟซัสบทที่ห้าเนี่ยได้พูดถึงความสัมพันธ์ของสามีและภรรยา แล้วจากนั้นไปพูดถึงปฐมกาลทันทีนะฮะ เพราะเหตุนี้ผู้ชายจึงละบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยาและเขาทั้งสองจะเป็นเนื้ออันเดียวกัน ความจริงที่ฝังอยู่ในข้อนี้สำคัญส่วนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเข้าใจว่าหมายถึงพระคริสต์และคริสตจักร อยากให้คุณสังเกตครับว่าความจริงที่ฝังอยู่ในข้อนี้ รู้ไหมครับเวลาคุณอ่านพระคัมภีร์มันจะมีความจริงที่ฝังอยู่ ถ้าเราไม่อ่านโดยการหาความจริงที่ฝังอยู่ มันก็อาจจะเป็นเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งที่คุณอ่านแล้วก็ผ่านไปแล้วคุณไม่ได้รับอะไร สำหรับหลายคนอ่านจากปฐมกาลนะฮะ ผู้ชายละจากบิดามารดาแล้วก็ไปผูกพันอยู่กับภรรยาแล้วเขาก็เป็นเนื้อเดียวกัน อ่านแล้วก็อ่านเลย แต่สำหรับอัครทูตเปาโลแล้วท่านเห็นความจริงก็คือ นี่คือความสัมพันธ์นะ แบบพระคริสต์กับคริสตจักร ซึ่งเราเป็นเนื้อเดียวกัน พระองค์เป็นพระเศียร เราเป็นพระกาย แล้วก่อนหน้านั้นท่านได้บอกแล้วว่า ให้สามี ปฏิบัติอย่างไรกับภรรยา เหมือนอย่างที่พระคริสต์ปฏิบัติต่อคริสตจักร ส่วนภรรยาเองตอบสนองอย่างไรต่อสามี เหมือนอย่างที่คริสตจักร ได้ตอบสนองต่อองค์พระเยซูคริสต์ ดังนั้นพระคริสต์และคริสตจักรคือแบบอย่าง ที่เราควรจะตั้งเอาไว้ เราไม่ควรเอามนุษย์คู่หนึ่งคู่ใด ที่เราฉันอยากให้ชีวิตสมรสฉันเป็นเหมือนกับคนคนนี้ เพราะคุณอาจจะไปก๊อปปี้เอาความไม่สมบูรณ์ของเขามาก็ได้ เพราะมันไม่มีใครที่ พัฒนาจนถึงพัฒนาต่อไม่ได้แล้ว ถูกไหมฮะ เขาอาจจะมีบางด้านที่ยังบกพร่องอยู่ คุณอาจจะไปเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องในชีวิตสมรสของเขามาก็ได้ ดังนั้นแบบอย่างที่ดีที่สุด ที่เราควรอยากให้ชีวิตสมรสของเราเป็น คือเป็นแบบอย่างของพระคริสต์และคริสตจักร เอเมนไหมฮะ ก่อนอื่นนะครับ ผู้ชายก็ต้องละบิดามารดาแล้วไปผูกพันกัน และ เราจะเห็นในปฐมกาลนะครับ พระเจ้าเป็นผู้ที่พา เอวามามอบให้กับอาดัม เราสามารถมองได้ว่านี่คืองานแต่งงานครั้งแรก เป็นงานแต่งงานต่อพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นการที่เราจะเป็นสามีและภรรยาควรจะต้องผ่านพิธีสมรสก่อน เอเมนไหมฮะ บางคนบอกแต่ยุคนี้มันประหยัดไว้ก่อน อยู่กินกันไปเลย ยังไงก็เป็นสามีเป็นภรรยาอยู่แล้ว น่าแปลกใจที่ผมเห็นแม้กระทั่งเด็กอายุ ยังไม่ถึงยี่สิบนะฮะ มีแฟนก็เรียกแฟนว่า เขาเรียกแฟนเขาว่า ผัวเออ และเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ยินผู้ชายพูดนะ มักจะได้ยินเป็นเด็กผู้หญิงพูด อ๋อ อันนี้ผัวฉัน เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เราจะได้รับพระพรโดยการที่ไปอยู่กินกับใครโดยที่ไม่ต้องแต่งงาน นะฮะ เราไปดูในยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบหกถึงสิบแปดด้วยกันนะฮะ พระเยซูได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มาตักน้ำในเวลากลางวัน จริงๆเราก็รู้นะฮะกลางวันคือช่วงเวลาที่แดดแรงสุดๆนะฮะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มาในช่วงเย็นหรือช่วงเช้าที่แบบ ทำไมเขาไม่มา เพราะมาแล้วต้องเจอคนอื่น และอาจจะต้องเจอกับคู่กรณีนะฮะ เพราะว่านางอาจจะกำลังฉกผัวใครมานอนกับนางอยู่ <laughs> ดังนั้นนางก็เลยต้องมาในเวลาที่สาวๆเขาไม่มาตักน้ำกัน ก็เลยมาตอนกลางวันพระเยซูได้ไปเจอเธอ แล้วจากนั้นก็มีการสนทนาเกิดขึ้น จากนั้นพระเยซูตรัสกับนางว่าไปเรียกผัวของเจ้ามานี่เถิด ลองดูนะฮะ เธอตอบ พระองค์ว่าอย่างไร นางทูลพระองค์ว่าดิฉันไม่มีผัวค่ะ แต่คำถามคือตอนกลางคืนเธอนอนอยู่กับใครอยู่หรือเปล่า ฮะ อ่านต่อไปจะรู้นะฮะ พระเยซูตรัสกับนางว่าเจ้าพูดถูกแล้วว่าผัวไม่มี เพราะเจ้าได้มีผัวห้าคนแล้ว และคนที่เจ้ามีอยู่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ผัวของเจ้า เรื่องนี้เจ้าพูดจริง แสดงว่าคนที่อยู่ด้วยกันไม่ใช่ผัวเมียกัน เป็นแค่คู่นอน พระองค์บอกว่าเจ้าพูดจริง คนที่เจ้าอยู่ด้วยในเวลานี้ไม่ใช่ ผัวเจ้า ถ้าอยู่ด้วยกันโดยไม่สมรสนั่นเป็นเพียงคู่นอน ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า ส่วนห้าคนก่อนหน้านั้นคือผ่านการแต่งงานเธอแต่งงานมาแล้วห้ารอบ แล้วก็อาจจะบางคนตายหรืออาจจะแยกทางอะไรก็ตาม และตอนนี้เธอใช้วิธีทดลองอยู่กันไปก่อน แต่อย่างไรก็ตามคนคนนั้นไม่ใช่ผัว นี่ไม่ใช่การสมรสที่ได้รับพระพรในทางของพระเจ้า เอเมนไหมฮะ ดังนั้นอันดับแรกเลยก็คือเราจำเป็นที่จะต้องทำตามที่พระคัมภีร์บอก อดกลั้นใจเอาไว้ แล้วรอให้ถึงวันนั้นที่จะแต่งงาน บางคนบอก เฮ้ย ลองไปก่อน เราค่อยแต่งงาน มันเหมือนกับไปลองรถ ก่อนที่เราจะซื้อ ลองรถคุณลองกี่ทีครับ ทีเดียว แล้วถ้าเกิด คุณเป็นคุณเป็นรถตามโชว์รูมหรือเปล่าที่จะต้องมีร้อยคนเข้ามาลองอะ ลองคนละทีฮะ แล้วค่อยไปจดทะเบียนแล้วก็ซื้อมา พอถึงเวลานั้นจะมีใครอยากได้อยู่อีกหรือเปล่า สมมติผมมีโค้กอยู่แก้วหนึ่งนะฮะ ผมเปิดกระป๋องโค้กแล้วผมก็ซดคนแรกเลยผมส่งให้คนที่สอง พี่แก๊สยังพอทำใจได้อยู่ <laughs> แล้วก็ กระดกส่งต่อให้คุณนกคุณนกเริ่มสองปากแล้วเว้ย <laughs> เริ่มส่งต่อให้คุณน้องนะฮะ พอไปถึงข้างหลังไปถึงอ่ะ ไปหนู เนี่ยผ่านป้าๆมาเยอะแยะเลยเนี่ย เหลือตรงกระป๋องเนี่ยเหลือเหลือหยดสุดท้ายหนูหนูจะดื่มไหมลูก อยากดื่มไหม แต่คนแรกมันจะชื่นใจถูกไหมฮะ เราต้องมองตัวเองว่าร่างกายเราเป็นวิหารของพระเจ้า เราไม่ควรเป็นโค้กครึ่งกระป๋อง หรือโค้กที่แบบมันไม่ซ่ามันไม่มีฟองมันไม่อะไรแล้วนะฮะ ดังนั้น ให้เรา รักษาความบริสุทธิ์เอาไว้ ในโลกนี้เขาจะไม่ได้สอนแบบในพระคัมภีร์ใน โลกนี้เขาจะบอกว่าออกไปเรียนรู้ประสบการณ์ในโลกนี้ให้มันช่ำชองซะก่อน นะฮะแต่ผมจะบอกให้พอถึงวันหนึ่งสามีคุณไม่ภูมิใจหรอก เพราะวันหนึ่งเขาก็จะถามคุณว่า ฉันเทียบได้กับแฟนเก่าเธอหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดคุณพูดความจริง <laughs> สามีคุณจะแบบ คือแบบ อยากจะแทรกแผ่นดิน นะฮะ งั้นดีที่สุดคือเก็บเอาไว้เอเมนไหมฮะ ถ้าเขา ไม่ให้คุณค่าคุณพอที่จะทำพิธีสมรส จดทะเบียน และมีความรับผิดชอบต่อพระพักตร์พระเจ้าและต่อหน้าพี่น้องทั้งหลาย ก็อย่าไปเสียเวลาเลยเป็นเพื่อนกันดีกว่า เอเมนไหมฮะ ดังนั้นการสมรสในทางของพระเจ้า ไม่ใช่ระหว่างชายกับชาย หญิงกับหญิง แต่ระหว่างชายและหญิง และที่สำคัญนะฮะ ไม่ใช่อยู่กินกันก่อนแต่ง แต่ต้องทำให้ถูกต้อง นะฮะ เราจะย้อนกลับมาดูที่ตรงนี้นะฮะการเริ่มต้นนั้นจะเริ่มจากการที่ผู้ชายละบิดามารดาของตนไปผูกพันก่อนจะผูกพันต้องมีการละจากเกิดขึ้น เพราะบางคนนะฮะแต่งงานแล้ว ไม่มีการละจากเกิดขึ้นนะฮะผมเข้าใจในประเทศเราเราอยู่ในเอเชียส่วนใหญ่ลูกก็ยังอยู่บ้านพ่อแม่นั่นแหละ แล้วมันก็ทำให้ประหยัดไปได้ก็กินข้าวฝีมือพ่อแม่อยู่บ้านพ่อแม่ไม่ต้องจ่ายค่าเช่านะฮะ แต่ปัญหาคือ พอมันไม่มีการละจากบางครั้งพ่อแม่เข้ามายุ่มย่ามในครอบครัวใหม่ของเรา อย่างเช่นแม่ผัวกับลูกสะใภ้ อันนี้คือ พังพินาศกันหมด ทำอาหารอะไรมาก็โดนด่า พับผ้าไม่ถูกวิธีก็โดนด่า จะเข้ามาเจ้ากี้เจ้าการอยู่ตลอดเวลา ถ้าทำได้ และสามารถทำได้นะฮะ แยกออกมาเอเมนไหมฮะ แต่ถ้าทำไม่ได้ แล้วเราเป็นพ่อเป็นแม่แล้วกัน แล้วลูกเรามีลูกสะใภ้เข้ามา ให้รู้ว่าเขาต้องละจากเราด้วยนะ เราอย่าเข้าไปผูกพันเป็นเนื้อเดียวกับเขา นะ ปล่อยลูกสะใภ้ว่าเขาอยากจะม้วนผ้า เขาอยากจะพับเป็นสามเหลี่ยม <laughs> เขาอยากจะทำเป็นสี่ อ่า หกแฉก <laughs> ปล่อยเขา เอเมนไหมฮะ มัน มันคนละครอบครัวกันนะ เขาอยากจะอาบน้ำวันละสามครั้งก็เรื่องของเขา ให้รู้ว่าเราเป็นสองครอบครัว ส่วนผู้ชายเองนะฮะ ถึงแม้จะอาศัยอยู่ในบ้านพ่อแม่ของตัวเอง ก็ต้องละจากไม่ใช่แบบเข้าไป ฟ้องแม่หมดเมียทำอะไรบ้าง เล่าให้ฟังหมด แล้วทำให้พ่อแม่เกลียดชังเมียตัวเอง แบบนี้ก็ไม่ได้นะฮะ หรือเปรียบเทียบแม่กับเมีย เธอนี่ฝีมือทำอาหารนี่เทียบเทียบกับแม่ฉันไม่ได้เลย อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นมีการละจากไหมฮะ บางคนอาจจะย้ายบ้านออกไปก็ได้ ห่างไปสิบกิโล แต่ตอนเย็นขอแวะไปหาแม่ก่อน <laughs> ไปกินข้าวฝีมือแม่ทุกอย่าง แล้วก็ค่อยกลับมาเนี่ย เอาเวลาเหลือเดนมาให้เมีย อันนี้ก็คือการไม่ละจาก ดังนั้นนี่คือต้นเหตุของปัญหาต่างๆที่จะตามมาอีกมากมาย ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะฮะ ต่อให้เราอยู่ในบ้านเราก็ต้องรู้ว่าฉันได้ละจากแล้วนะ แม่ก็คือแม่ อันนี้เมียก็คือเมีย มันมีเส้นแบ่งอยู่ แม่อย่าเข้ามาปกครองเมีย ในครอบครัวนี้ฉันคือผู้ปกครอง ในครอบครัวนี้ฉันคือศีรษะเมียคือร่างกาย อะไรก็ตามที่มีสองหัวคือตัวประหลาด ถ้าในครอบครัวนี้มีฉันด้วยมีแม่ฉันด้วย นี่คือตัวประหลาด เอเมนไหมฮะ ส่วนแม่เราก็เก็บไว้เทิดทูนเคารพนะฮะ แต่ต้องขีดเส้นไว้นะฮะ ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัว แล้วเขาไปผูกพันหมายความว่าไงครับ ว่าผูกพันเนี่ยเป็นการประสานกัน เหมือนประสานกันด้วยกาว นั่นหมายถึงจะไม่แยกจากกันอีกเลย วันนี้แหละครับ หลายต่อหลายคนนะฮะ แม้จะอยู่ใกล้กันตัวอยู่ใกล้กัน แต่ความคิดอยู่คนละที่กัน เพราะอะไร เพราะเราตื่นมาเรามีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ที่เราจะเข้าไปดูชีวิตคนอื่น เราดูหมดทุกคนในโลกเป็นยังไง แต่เราลืมไปว่าคนในบ้านเป็นยังไง มันไม่มีความผูกพันกัน ดังนั้นเมื่อใช้เวลาต่อกัน ปิดเครื่องมือสื่อสาร คุยกันหน้าต่อหน้า ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่แม้กระทั่งเด็กวัยรุ่นนะฮะ เพื่อนนั่งกันอยู่สิบคนอย่างเงี้ย มันนั่งทำอะไรกัน มันนั่งพิมพ์คุยกัน แต่มันไม่หันหน้ามาคุยกัน มันพิมพ์ ผมเคยเห็นหลายครั้งมันพิมพ์คุยกัน ตอนแรกเรานึกว่ามันไม่ได้มาด้วยกัน แต่จริงๆมันมาด้วยกัน ดังนั้นถ้าเรามาผูกพันกันแล้ว ต้องบอกตัวเองเลยว่า นี่คนที่ฉันแต่งแล้วฉันจะอยู่กับเขาไปตลอดจนกว่าความตายจะพรากจากไป ไม่มีตัวเลือกที่สองที่สาม เอเมนไหมฮะ ดังนั้นเราจะไม่มีสิ่งที่เราจะปกปิดอะไรกันอีก พระคัมภีร์บอกว่าชายและหญิงนั้นก็เปลือยกายอยู่ นั่นหมายความว่ามันไม่มีอะไรซ่อน คุณเอาเหรียญสิบ ไปแปะที่หลัง คู่สมรสเขาก็เห็น คุณซ่อนอะไรไม่ได้เลย คุณเอาไปเหน็บไว้ตรงไหนเขาก็เห็นหมด ความหมายก็คือว่าต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยกันได้ทุกอย่าง แต่ต้องให้เขาเปิดเผยนะ อย่าไปล้ำเส้นนะฮะ บางคนแบบสามีหลับอยู่ ดึงนิ้วสามีมาลูด <laughs> โทรศัพท์ แล้วก็เออ จำได้อาจารย์ท่านสอนว่าความสัมพันธ์ของเรามันต้องเปลือยหมด ดังนั้น แกบอกมา ตอนนี้ มีอะไรบ้างคุยอะไรกับใครบ้าง อันนี้มันก็ไม่ได้ เราต้องมีมารยาท แล้วพระคัมภีร์บอกฝ่ายภรรยาก็ต้องให้ความ ยำเกรงสามีอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจ ยอมเชื่อฟังสามี นะฮะ ไม่ใช่เป็นเจ้าชีวิตของเขา นะฮะ ไม่ใช่ว่าสลับตำแหน่งกันภรรยากลายไปเป็นหัวนะฮะ คอยบงการสามีแกนี่มันโง่ ท่ามกลางมนุษย์ทั้งหมด ฉันไม่เคยเห็นใครโง่อย่างแก ดักดานจริงๆนะ ถ้าแบบนั้นมันก็ไม่ได้นะครับ ชีวิตมันก็พัง เราต้องอยู่ให้เป็นพรแก่กันและกัน เอเมนไหมฮะ ดังนั้นทั้งสองก็จะเป็นเนื้ออันเดียวกัน ในสายพระเนตรของพระเจ้านะฮะ เมื่อพระองค์มองมาที่พระเยซูกับคริสตจักร พระองค์เห็นว่านี่คือบุคคลเดียวกัน ดังนั้นเมื่อพระองค์มาที่สามีและภรรยา พระองค์เห็นว่านี่คือหน่วยเดียวกันนะฮะ เป็นเนื้ออันเดียวกัน ดังนั้นเราต้องรักษาจุดนี้เอาไว้ และอย่าให้สิ่งใดเข้ามาทำให้แยกจากกันได้ แล้ววันนี้ พอหอมปากหอมคอก่อน และเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะข้ามนะฮะ เพราะว่าเราจะมีเดินทางไปประกาศข่าวประเสริฐที่อยุธยา ดังนั้นหลังจากนั้นเราจะกลับมาเรียนต่อตอนที่สอง ให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะฮะ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในวันนี้ ขอบคุณที่พระองค์ทรงสอนให้เราได้เห็นความสำคัญของการให้พระวจนะมาเป็นพื้นฐานเป็นรากฐานของชีวิตสมรสที่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ